สวัสดีครับผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับวันนี้ผมก็มี โคมไฟมาแนะนำครับเป็นโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับผมของ Toyota Vigo Champ นะครับผมโอเค ที่เราเห็นอยู่ขณะนี้คือเป็นโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Vigo Champ นะครับ ก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นโคมใหม่นะโคมใหม่ก็คือ ผมเบิกโคมใหม่มาเลยนะครับผมเบิกโคมใหม่มาทำเลยนะครับก็คืออันนี้ ลูกค้าเป็นคนเลือกสเปคนะครับคือ ลูกค้าแจ้งว่าอยากได้โคมใหม่เลยนะครับผมแล้วก็เป็นระบบโปรเจคเตอร์นะครับ แต่พิเศษอยู่หลายอย่างนะครับกับโคมชุดนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีละอย่างแต่ตอนนี้อยากให้ดูงานก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นโคมใหม่เป็นโคมไต้หวันนะครับที่เบิกมาทำนะครับเป็นโคม Vigo Champ ก็จะเห็นว่า ติดตั้งได้อย่าง สวยงามครับเห็นไหม แล้วก็งานสะอาดตาเรียบร้อยนะครับเห็นไหมโคมสวยงามมากนะครับติดตั้งโปรเจคเตอร์เลนส์ลงไปสวยงามนะครับเนี่ยนะครับ เห็นไหม ก็เก็บงานเรียบร้อยสะอาดตาครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้บ้าง โคมก็ซีลแน่นสนิทเช่นเคยนะครับผมก็เก็บงานเรียบร้อยนะครับเห็นไหม โคมซีลแน่นสนิทแล้วก็ ที่สำคัญผม test น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผม test น้ำเรียบร้อยแล้วคือฉีดน้ำเลยนะครับนะฮะ โคมก็เก็บแน่นสนิทเหมือนเดิมนะครับผม ซีลโคมแน่นสนิทเหมือนเดิมครับเห็นไหม ซีลโคมแน่นสนิทเหมือนเดิมครับ สะอาดตาสวยงามนะครับอันนี้คือ โคมไฟหน้านะครับผมที่ติดตั้งโปรเจคเตอร์เลนส์ลงไปเดี๋ยวคราวนี้ผมจะเล่าสเปคก่อนนะครับสเปคที่ใส่ลงไปเนี่ยก็คือ โปรเจคเตอร์ที่ใส่ลงไปเนี่ยจะเป็น Hella Hilowwin นะครับผมจะสังเกตง่ายๆครับจะเป็น blue lens นะครับแล้วก็เป็น clear lens ในตัวนะครับ เลนส์เป็นขนาด3นิ้วแท้ๆนะครับผม3นิ้วแท้ๆเลยนะครับ แล้วก็จะมี ไฟวงแหวน คริสตัล LED ไฟวงแหวนตัวนี้พิเศษอยู่หลายอย่างก็คือเป็น daylight ได้ เป็นไฟเลี้ยวได้เป็นไฟหรี่ได้นะครับผมแล้วยังมีพิเศษกว่านั้นอีกเดี๋ยวเล่าให้ฟังตอน test นะครับ ฝาครอบเป็นลาย Land Rover นะครับฝาลายนี้มันจะแบบว่าใส่กับโคมรถรุ่นไหนก็สวยก็คือดูลงตัวนะครับผม โคมก็จะดูสวยงามนะครับเห็นไหม สวยงามมากกับลาย Land Rover นะ หลอดที่ใช้เนี่ยเป็นหลอด Xenon นะครับผม Hexa 4300K อันนี้คือลูกค้าเน้นใช้งานนะครับก็คือเอาหลอดค่า 4300K เลย บัลลาที่ใช้ในวันนี้ก็คือเป็น NHK G5 55 วัตต์ Fast Buy นะครับก็คือเป็นบัลลาตัวท็อปเลยนะครับ ก็ดูครั้งนี้ก็เช่นกันครับติดตั้งได้อย่างสวยงามลงตัวสะอาดตานะฮะ ไฟวงแหวนคริสตัลดูดีมากนะครับโอเค เราจะเริ่มจากอะไรดีเดี๋ยวเริ่มจาก ไฟวงแหวนก่อนนะครับ เริ่มจากไฟวงแหวนก่อนละกันไฟวงแหวนตัวนี้อย่างที่ว่าที่นำเรียนไปคือเป็น ไฟวงแหวนคริสตัล LED เป็นระบบ LED แต่ว่าการทำงานก็คือจะเป็น Daylight ไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับผมแล้วก็ ผมเพิ่มความพิเศษลงไปอีกก็คือ มี ดับด้วยนะครับก็คือจะมีวงจร3ดอก็คือ ติด drop ดับนะครับผมอย่าเพิ่งงงนะ <laughs> ก็คือเป็น Daylight ก็คือตอนติดนะครับผมเป็นไฟหรี่ก็คือ drop ดับก็ต่อเมื่อเปิดไฟต่ำอันนี้ผมวายวงจรให้ลูกค้าตั้งหากนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ Daylight กันก่อนนะขออนุญาตวางกล้องก่อนนะ โอเคอันนี้คือ step แรกครับ step แรกอันนี้ก็คือเป็นโหมดของ Daylight นะครับจะเห็นว่าไฟวงแหวนจะจ้าเป็นสีขาวจ้านวลตาสวยงาม ก็จะสว่างอย่างนี้เลยผมถอยหลังให้ดูอันนี้แม้กระทั่งว่าอันนี้ผมเปิดไฟนะ คือเปิดไฟสว่างทุกหลอดเลยที่ผมมีเห็นไหมครับก็คือ โหมดของ Daylight จะเห็นว่าไฟวงแหวนจะจ้านะครับเพื่อสู้แสงกลางวันนะครับผมก็คือใช้ในโหมดกลางวันนั่นเองนะฮะเห็นไหมแสงจะจ้าอย่างนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูเรื่องของ drop บ้างนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องให้ดูใกล้ๆนะไม่รู้ว่ากล้องจะจับได้หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวจะอันนี้จำลองนะครับสมมติเราเปิดไฟหรี่ เปิดไฟหรี่ครับ ปิดไฟหรี่เห็นไหมฮะไฟวงแหวนจะ drop ลง 50% อันนี้โหมด Daylight ครับ แล้วก็โหมด drop นะครับ Daylight โทษทีฮะ โอเคไฟหรี่ Daylight นะ โอเค จะเห็นว่าเห็นไหมครับไฟวงแหวนก็บางลงนะครับ ก็คือสามารถเป็นไฟหรี่ได้ด้วยนะครับผม เห็นไหมก็จะมี ติด drop นะครับเดี๋ยวต่อไปดับ เดี๋ยวต่อไปดับนะเดี๋ยวผมจะดับให้ดูคือ เป็นการจำลองให้ดูนะครับว่า เวลาเปิดไฟต่ำอันนี้ผมต่อวงจรแบบว่า เวลาสตาร์ทรถให้เป็น Daylight เปิดไฟหรี่ให้ drop เวลาเปิดไฟต่ำให้ดับนะฮะเดี๋ยวผมจะต่อไฟต่ำเข้าไปนะครับแต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ได้ต่อไฟ Xenon เข้าไปนะอยากให้เห็นก่อน อันนี้ผมจะไม่ จะก็คือประมาณว่า ไฟ ชุด Daylight อะไรยังติดอยู่เหมือนเดิมนะแต่ผมจะต่อวงจรเพิ่มว่า ให้มันดับนะฮะ โอเค อันนี้อยู่ในโหมดของดับนะครับ แต่อันนี้ผมยังไม่ได้ต่อไฟต่ำเข้าไปนะ ก็คือจำลองให้ดูว่า มันสามารถทำได้ก็คือ Daylight ไฟหรี่และก็ดับนะครับผม คือวงจร3ดอนั่นเองก็คือติด drop ดับนะครับผม ก็คือ วงจรตัวนี้มีประโยชน์ยังไงคือ ไฟวงแหวนเราเนี่ยจะทำงานไม่หนักนะครับ เมื่อเปิดกลางวันก็ใช้งานกลางวัน เปิดไฟหรี่ตอนช่วงใกล้มืดนะครับผมก็จะ drop ลง พอเราเปิดไฟต่ำแล้วเนี่ยไฟวงแหวนก็แทบจะไม่จำเป็นแล้ว ก็ทำให้มันดับไปนะครับ เพื่อเป็นการ save ไฟวงแหวนไปในตัวนะครับ เห็นไหมก็จะมีประโยชน์ตรงนี้ไฟวงแหวนเราก็จะอายุ ยืดออกไปอีกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำวงจร drop ตัวนี้ หรือดับตัวนี้ลงไปเนี่ยไฟวงแหวนเราก็จะทำงานหนัก ก็คือ ถ้าเราใช้รถยาวๆทั้งวันทั้งคืนเงี้ยไฟวงแหวนก็ติดอยู่อย่างนั้นทั้งวันทั้งคืน ซึ่ง มันจะทำให้วงแหวนเราทำงานหนักนะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่ความชอบของลูกค้า แต่อันนี้ผมคุยกับลูกค้าแล้วว่า ลูกค้าอยากได้แบบนี้แบบนี้ผมก็แนะนำว่าเอาวงจรนี้ด้วยไหมเพิ่มไปด้วยเลยนะครับ มันก็จะได้เพิ่ม อายุการใช้งานของไฟวงแหวนลงไปนะครับ ผมเพิ่มอายุการใช้งานนะฮะ แล้วนอกจากติด drop ดับแล้วเนี่ยไฟวงแหวนอันนี้ยังทำไฟเลี้ยวได้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ ปลดวงจรที่ดับนะครับ จะให้กลับมาอยู่ในโหมดของไฟหรี่นะฮะ โอเค อันนี้ก็อยู่ในโหมดของไฟเลี้ยวนะครับผม แต่ว่าผมต่อแช่ไว้นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปต่อกับรถจริงๆเนี่ย ไฟวงแหวนก็จะกระพริบตามจังหวะของไฟเลี้ยวนะครับผม นี่ผมต่อค้างไว้เลยนะครับผม โอเค ก็จะให้เห็นให้ดูความแตกต่างครับ อันนี้คือเป็นโหมดของไฟเลี้ยวอยู่ อันนี้คือเป็นโหมดของไฟหรี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ไฟวงแหวนตัวนี้ค่อนข้างเขาเรียกอะไรอเนกประสงค์นะครับ สามารถเป็น daylight ไฟหรี่ ไฟเลี้ยว แล้วก็ดับได้ด้วยนะครับ อัตโนมัตินะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองต่อไฟเลี้ยวให้ดูทั้งสองข้างนะครับ โอเคครับ ไฟ พอต่อเป็นไฟสีส้มทั้งสองข้างก็จะดูฉ่ำขึ้นเห็นไหมฮะ ก็คือ ดูสวยงาม ทั้งอเนกประสงค์มากประโยชน์จริงๆกับไฟวงแหวนตัวนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม แต่ถ้าเราปลดหมายถึงคือถ้าเรากลับเข้ามาสู่โหมดที่ปิดไฟเลี้ยวแล้ว ก็จะกลับมาโหมดสีขาวอัตโนมัติเลยนะครับผมก็คือไฟวงแหวนตัวนี้ก็คือ ผมว่ามันอเนกประสงค์มากแล้วก็ใช้งานได้เยอะนะครับผม แล้วก็บวกกับวงจร3ดอของผมเข้าไปคือติด drop ดับนะครับผมก็ ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยนะครับ ขออนุญาตปลดไฟเลี้ยวนะ ปลดไฟเลี้ยวครับ โอเคต่อไป เดี๋ยวผมจะ test เรื่องของอะไรดีต่อไปครับเดี๋ยวไปดูเรื่องของนอกจาก ไฟโปรเจคเตอร์นะครับผม ลูกค้ายังเพิ่ม option มอเตอร์ปรับระดับเข้าไปอีกนะครับเดี๋ยว ขอเวลาแป๊บหนึ่งขอเวลา setting แป๊บหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับว่ามอเตอร์ปรับระดับเนี่ย ทำงานอย่างไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตพักแป๊บหนึ่งครับ